ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam และ SYC ทุกท่านปรบมือปรบมือดิแจ๊บแจ๊บปรบมือ
โอ้มือยังมือยังไงโอ้มือแบบเซนอะ
วันนี้ซาลาเปาลาวา ซาลาเปาลาวา
เดี๋ยววันเดียวกันเปล่า
มาเดียวกันใส่เสื้อตัวเดียวกัน อุ้ยโหทำไงวะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ว้ายมันพูดออกมาแล้วเฮ้ย
วิว นี่ไง
อุ้ย
เวลาเปิดแล้วมันจะผุดออกมา
นี่อันนี้ของเซฟเลย
อันนี้ของเซฟไม่มีลาวา
ไม่ต้องเลือกใคร
เขาบอกว่าให้กินอย่างนี้เหรอไม่เหรอมาดูดิ
เฮ้ยฉันอยากกินบ้างแล้วว่ะมันไม่รอกันบ้างเลยอะทำไมไส้มันจะคนละไส้กันเหรอ
ไม่รู้ดิอันนี้ช็อกโกแลตน่ากินมาก
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวขอดูมั้งอุ้ยเดี๋ยว
เป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าแดกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยบังหมดแล้วอะ
อันนี้ถั่วแดงหรือช็อกโกแลต
ไหนวะ
ช็อกโกแลต
ไหนอะไม่เห็นมีลาวาเลยเดี๋ยวโอ้โหแย่งกันลาวาอยู่อุ้ยนี่
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต อุ้ยโอ้โห
อะไรอะไข่แดง
นี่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  นี่
เดี๋ยวอันนี้ไส้อะไรอะเหมือนแกปะ
อุ้ย
ครีมมั้ง
อร่อยไหม
ก็อร่อยอ่ะ
แล้วอันนี้ไส้อะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อย
อุ้ยช็อกโกแลตอร่อยป่ะแอนแบ่งคนละครึ่ง
อืม มีได้ครีมช็อกโกแลต
นี่ดูได้มาได้
อ้ายอยากกินมากอ้ายอุ้ย อร่อยป่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ ยอะไรอ่ะ
โหมันลาวาจริงเฮ้ย
อุ้ยมันลาวาแบบผุดไม่อุ้ยผุดมันไม่ผุดไม่ยอมเลิกเลยอ่ะ
ลองชิมดู
อร่อยอ่ะ
ขอตัวไปกินน้ำก่อน ติดคอ
อ้าวแล้วเขาจะปิดทางอ่ะ
อ้าว
เขาจะจบอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
คุณแม่เคลียร์ไปเลยแล้ว
คุณแม่เคลียร์คุณแม่เคลียร์
ติดคอจริงกำลังจะบอกว่ากินน้ำทำไมเข้าห้องส้วมอ่ะ เขาจะกินน้ำจะเข้าส้วมเดี๋ยวกันนะตัวปิดไงวะมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นเลย
แอบเลอด้วยไปแล้วนะคะเคลียร์นะคะชอบอะไรแชร์เจอกันจี้ใหม่ค่ะบ๊ายบาย
จะติดคอตายให้กูจักรจี้ด้วย
ขอบคุณนะซาลาเปาลาวา
อร่อย